สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้สั่ง สินค้าตัวหนึ่งมานะครับ จาก ร้านค้า ร้านหนึ่งนะครับ ร้านใหญ่อยู่ ถ้าเป็น ที่อื่น ผมคงไม่พูดนะครับว่า ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ แต่มันเป็นที่บ้านผมนะครับเดี๋ยวผมจะพูดว่าซื้อมาจาก Lazada แต่ถ้าเป็นที่อื่นผมจะไม่พูดครับ คือเป็น แม่แรงนะครับ แม่แรง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบครับ เดี๋ยวก่อนครับแกะก่อนครับ นี่ฮะ แม่แรง ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ไม่ใช่โฆษณาสินค้านะครับผมไม่ได้โฆษณาสินค้านะครับ ที่จริงผมไม่ได้พูดว่าซื้อมาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวแกะดูก่อนครับ ดูหน้าตาก่อนครับ ครับแม่แรงแม่แรง วันนี้จะทดสอบนะครับ <coughs> นี่ฮะ แม่แรงกระปุกนะครับ มันเขียนบอกไว้ตรงนี้ว่า5 ตันนะครับ5 ตัน มาลองดูครับผม ภาษาไทยทั้งนั้นนะครับอ่านไม่ออกครับผม นี่ไป แวบ นี่ สวบนี่ วับ ปั๊บ ใส่ไงวะนี่กะ มา ดูครับ ซ้ำนี่บ่ ปิด โอเค แล้วใส่อย่างนี้ โยกขึ้น โอเค นี่นะฮะเขาบอกว่า5 ตัน ทดสอบ ดูเทส โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปทดสอบของจริงครับผม รอสักครู่ ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ ทดสอบกับ นี่นะครับ เสียเทา Mighty X ของผมนะครับ <coughs> ว่า จะ ได้ผล หรือมีประสิทธิภาพ ราคาผมยังไม่บอกนะครับแต่ จะ ทดสอบก่อนนะครับ ว่ามันสมไหมสมกันไหม นะครับใครที่คิดจะซื้อนะครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับ ผมจะ ยก ค้างไว้ ประมาณสัก 1 2 3 4 5 สัก5 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว3 ทุ่ม ผมจะกลับมาดูนะครับ เอาละครับ เรามาดูครับ เมื่อคืนกะว่า5 ชั่วโมงนะครับ แต่ตอนนี้ นะครับ นี่นะฮะ 7 โมงเช้าแล้ว มาดูซิว่า ประสิทธิภาพ ของแม่แรงนะครับเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะยังค้างไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้ว ยังอยู่ได้ครับผม เอาครับ เอาลงก่อน ยุบหวบลงไปเลย โอเคครับผมสำหรับ แม่แรงนะครับแม่แรงกระปุก ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ ผ่านการทดสอบนะครับโอเคครับผมใช้ได้นะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ อย่าหาทำนะครับ คือถ้าเราจะยกค้าง ไว้นานๆเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะหาอะไรมาค้ำนะครับไม่ควรเอาแม่แรงเนี่ยยกค้างไว้ ผ่านไปประมาณ15ชั่วโมง ที่แรกว่าจะเอาแค่5ชั่วโมงนะครับ ผมลืมนะครับ เมื่อวาน พอกินข้าวเย็นเสร็จก็ นอนพักไป หลับไปเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือว่ามันใหม่อยู่ก็ไม่รู้นะครับ แต่อย่าหาทำนะครับ เอาแม่แรงค้ำไว้นานๆข้ามวันข้ามคืนนะครับ เพื่อ เรากลัวว่าเกิดอะไรขึ้นอันตรายกับเรานะครับถ้าเรา เข้าไป ทำในวินาทีสุดท้ายนั้นมันยุบตัวลงมาพอดีมันจะเป็นอันตรายกับเรานะครับ ที่จริงแล้วควรจะยกขึ้นนะครับยกขึ้นแล้วก็ หา แท่งเหล็กหรืออะไรมาค้ำไว้นะครับ ถ้าจะยกไว้เป็นเวลานานๆนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับ แม่แรงของเรานะครับยิ่งเป็นตัวเก่า นะครับ ก็ควรจะหาอะไรมาค้ำนะครับ ไม่แนะนำนะครับให้ยกค้างไว้นานๆถ้ายกค้างไว้นานๆต้องหาเหล็กมาค้ำนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอ๋อ แล้วก็ ราคานะครับ300กว่าบาท นะครับ400มีทอนนะครับนี่นะฮะ ยี่ห้อนี้นะครับ ซื้อมาจาก ร้านค้าออนไลน์นะครับ ผมจะไม่บอกว่าเป็น Lazada นะครับ โอเคครับผมก็ใช้ได้ สมราคาน่าซื้อมาใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องทำมาหากินช่องเล็กๆของผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ